สวัสดีครับ ก็พบกันนะครับกับ The Indie Game Cast นะครับ อันนี้ก็เป็นเทปที่ 4 ของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะมาไม่เหมือนเดิมไปนิดหน่อย ปกติเราจะมาแบบเล่นเกมกัน
ครับผม
นะครับแต่คราวนี้เราจะมากันแบบพูดคุยกันประมาณเป็น talk show มากกว่านะครับผม ก็ก่อนอื่นก็แนะนำตัวก่อนครับผม @indieros ครับ
ครับผมแอดมินบูครับผม
ครับ แล้วก็วันนี้นะครับไม่มีเกียนแก่นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเราไปหามรุ่งหามค่ำกับ Dead Island นะครับผม
เห็นแก่นอนไปแล้วครับแก่สมชื่อแก่ต้องนอนเร็ว
สลบไปเรียบร้อยนะครับ หมดแรงแล้วนะครับ อ่ะ
ๆ
ก็อันนี้เราก็เป็นเรา
อืม
ลิ้นพันแล้ว ก็จะพูดกันเป็นประมาณเหมือน talk show เป็นพอดคาสต์นะครับ อย่างที่หลายๆคนเนี่ยชอบไปฟังกัน
ครับผม
แต่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกม แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเกม indie นะครับผม ตรงกับคอนเซปต์ของเพจเราเหมือนเดิม
ครับผม
โดยนะครับ
สลับสลับมาบ้างเนาะอืม
โดยที่เรามาเป็นเทปนี้เนี่ยก็คือเรานึกขึ้นได้นะ พอดีว่าเราเคยพูดกันเอาไว้ว่าเราจะพูดถึงเรื่องของการโกงเกม โกงเงิน
ใช่แล้ว
ของพวกKickstarter อะไรนะครับผมที่เป็น
ใช่แล้ว
กระแสโด่งดังอยู่ตอนนี้นะครับ
อืม
อ่ะก็เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันครับผม แต่ก่อนที่เราพูดถึงเรื่องของการโกงเนี่ยเดี๋ยวผมให้แอดบูเนี่ยแนะนำในส่วนของ
ครับผม อืม
พวก Early Access Kickstarter อะไรพวกนี้สักหน่อยครับว่ามันคืออะไรมีที่ไหนบ้างเนี่ยเผื่อแฟนเพจบางท่านเนี่ยยังไม่รู้จักกัน
ได้ครับ โอเคเราก็ต้องเท้าความมันก่อนนะครับก็เริ่มจากเราเรียกว่ายุค เกม indie หลังยุค Minecraft แล้วกัน
ครับ
นะแล้วก็จะแบ่งเป็นง่ายๆคือยุคก่อน Minecraft กับยุคหลัง Minecraft
นี่เป็นเหมือน
ยุคก่อน Minecraft เนี่ยมันก็จะเป็นเกม indie แบบ indie indie ไม่มี
ครับ
production ไม่มีมาการตลาดอะไรเลย
อืม
ซึ่งขายก็คือเหมือนทำฟรีในเว็บอะว่างั้นทำเป็นเกมแฟลชฟรีอะมันไม่ได้
ครับ
indie อะไรมากมาย
ก็เป็นพวกกลาวอะไรนะที่มันมี
อืม อ่า Underground หรืออะไรวะ Newgrounds Newgrounds เออ
อ่า เดอะกลาว ใช่ใช่ใช่
Newgrounds อะไรเงี้ย Kongregate อะไรงั้นไป
อ่าครับ
ซึ่งก็จะมีนานๆก็จะมี Reflexive หรือ PopCat จับไปรวมแม็กรวมเป็นมัดใหญ่ๆมาขายทีนึง
อืม
แต่ว่า กระแส indie ยุคใหม่เนี่ยหลังจาก Minecraft มันเกิดขึ้นทำให้เกม
ครับ
indie บูมกลับขึ้นมาอีกครั้งเพราะว่าอะไร เพราะว่า Minecraft เนี่ยเป็นเกม beta เกมแรกซึ่งคนถล่มแห่กันไปซื้อมาก
อืม
ตั้งแต่อัลฟาเลย ทำให้จากเกมเล็กๆพัฒนาด้วยคนคนเดียวกลายเป็นสตูดิโอ ได้เลยเพราะว่าคนไปร่วมไปแห่กัน ช่วยกันสมทบทุนช่วยกัน ซื้อเกม
อืม
ทั้งที่ตัวเกมยังไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ
ครับ
เรียกว่าเกิดเพราะ community ล้วนๆซึ่งคอนเซปต์เนี้ยก็จะแปลงกลายเป็น
อืม
Kickstarter แปลงกลายเป็น Steam Early Access ในเวลาต่อมา
อืม ครับก็อันนี้ต้อง เล่าให้ผู้ฟังผู้ชมกันก่อนนะครับว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยคือเกม indie เนี่ยจะเป็นเกมที่ทำกันแบบเหมือนนักศึกษาทำโปรเจกต์จบอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ก็ทำกันไปไม่ได้หวังเงินอะไรเพราะว่าทำมาก็ไปสู้พวกเกมตลาดที่เขามีทุนกันเยอะๆไม่ได้ทีเนี้ยก็
นานๆทีก็จะมีแบบ รายใหญ่ๆมาเห็นเอ้ยไอเดียดีซื้อไปดีกว่าอย่างเช่น
ซื้อไป
Portal เป็นต้น
อืม
Portal ก็เริ่มจากเกมนักศึกษานี่แหละแล้วก็ซื้อไปเลยวาวก็ซื้อไป
ครับ
อืม
อืมก็นั่นแหละครับก็จะเป็นแบบประมาณนี้มากกว่าแต่ทีนี้เนี่ยพอเกิดเกมประมาณของ Minecraft ก็คืออย่างที่แอดบูบอกก็คือคนก็มาสนับสนุนกันคือไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปเสนอโปรเจกต์กับพวก Publisher ใหญ่ๆ ก็ให้ผู้เล่นนี่แหละบริจาคเงินกันไปโดยตรงแล้วก็เกิดเป็นเกมนี้ขึ้นมาอย่างที่ทุกคนเห็นในปัจจุบันนี้
ต้องอืม อืม
อืมโอเคเจ้าใหญ่ๆของการทำแบบนี้จะมีที่ไหนบ้างครับแอดบูที่เขาแบบสนับสนุนกัน
ครับก็จะมีถ้าเป็นในการสมทบทุนเลยนะ
ครับ
ก็จะมีหลักๆก็คือ Steam Early Access กับ
ครับ
Kickstarter
อืม
ต่างกันนิดนึงคือ Kickstarter เนี่ยเหมือนขายฝัน
ครับ
เอาโปรเจกต์มากางเอาฝันมากางบอกว่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้นะคอนเซปต์มีอย่างนี้นะจะทำออกมาเป็นประมาณนี้
ครับ อืม
ให้คนมาร่วมสมทบทุน
แล้วของ
เหมือน เหมือนเราไปถือหุ้นนิดนึงอ่ะ
Steam ครับ อืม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 
แต่ Steam Early Access นี่คือเอาเกม beta เกมอัลฟามาขาย
ครับ
โดยสัญญาว่า พอจ่ายเงินปุ๊บเอาอัลฟาไปเล่นก่อนนะเอา beta ไปเล่นก่อน
อืม
เดี๋ยวเกมเสร็จละก็จะอัปเดตอัปเดตค่อยๆอัปเดตทีเรื่อยๆจนเกมเป็น final
อืม
ต่างกันนิดนึง
แล้วอย่าง Steam Greenlight อะครับ
Steam Greenlight นี่ ไม่เชิงขายเหมือนเอาเกมที่ขายอยู่ข้างนอก Steam อยู่แล้ว อยากเอามาลงบ้างอ่ะอยากขายใน Steam อ่ะก็ให้คนมาช่วยกันโหวตถ้าโหวตผ่านปุ๊บเดี๋ยว Steam ก็จะติดต่อกับผู้พัฒนาให้เอาเกมมาลงขายนะจ๊ะ
อืม
อืม
ก็เหมือนมาซาวเสียงก่อนว่ามีคนสนใจมากน้อยแค่ไหน
ใช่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 อืม
อืมโอเค นั่นแหละ
มันจะมีอีกอันนึงก็คือ Steam Greenlight Concept
ครับ อืมมีแยกไปอีก
มันจะเป็น ฟังก์ชันย่อยของ Greenlight มันจะเป็น เหมือนแค่เอาคอนเซปต์มากางว่ามันคืออะไรแล้วก็เอามาเหมือน Steam เขาทำที่มาให้อ่ะเพื่อให้คนเอาคอนเซปต์มาลงว่าเออเกมนี้น่าสนใจนะผู้พัฒนาเห็นเอาคอนเซปต์มาวางแล้วก็เออมันควรจะเดินหน้าก็ค่อยเอาไปเดินหน้า มีการโหวต
อืม
โหวต up โหวต down มี community board อะไรให้นิดหน่อย
ครับอ๋อ ก็คือเป็นเหมือนย่อยไปอีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
อืมจะได้ไม่ไปตีกันโอเคทีนี้นะครับแอดบูช่วยแนะนำหน่อยครับว่าโปรเจกต์ที่ใช้รูปแบบการแบบ
อืม ใช่ใช่
crowdfunding พวกเนี้ยครับผมมันมีโปรเจกต์อันไหนที่แบบน่าสนใจหรือแบบโปรเจกต์ที่ดังๆมากนอกจาก
ครับผม อืม
Minecraft
ดังๆเลยนะก็
ครับ
ที่เด่นที่สุดใน Kickstarter นะผมจะแนะนำ
ครับ
สักสองสามอันละกัน มี Double Fine Adventure เป็นเกมของคนทำ Monkey Island
ครับ
ถ้ารุ่นพ่อน่าจะรู้จักเกมเนี้ย <laughs> Monkey Island
แหมมันก็ไม่ต้องไม่เก่าขนาดนั้นเพราะว่ามันก็มีเอามารีเมคมาหลังๆเหมือนกันอืมอืมอ่าอ่า
อ่า อ่า อ่าอ่า ใช่ใช่เกมเนี้ย จริงๆเขาตั้งชื่อว่า Double Fine Adventure ก็คือชื่อสตูดิโอของเขา Double Fine แล้วพอทำเสร็จเนี่ยก็คือเขาเปลี่ยนชื่อเป็น
ครับ ครับ
Broken Age
อืม
อ่าหลายหลายหลายๆคนคงจะเคยเห็นขายใน Steam
อืม
ก็ จะเห็นว่าผู้พัฒนาที่เป็นสตูดิโอก็เริ่มมาใช้แพลตฟอร์ม Kickstarter เหมือนกัน
อืม
หรือว่าจะเป็นอย่าง เกมอะไรล่ะ Shadowrun ก็ได้
ชาโดว์
Shadowrun หลายๆคนก็จะเห็น Shadowrun นี่มันเกิดจากอะไร มันเกิดจาก บอร์ดเกมเกมกระดานเล่นกันบนโต๊ะอะไรเงี้ย
อืม
คนก็เอาคอนเซปต์ของบอร์ดเกมมาทำให้มันกลายเป็นวิดีโอเกม เอาโปรเจกต์มาเสนอ เออ ดีไหม คนเห็นใน Kickstarter เออ น่าสนใจ น่าสนใจปุ๊บก็มาระดมทุนกัน
อืม
ตอนนี้ Shadowrun ก็กลายเป็นออกมาตัวเต็มแล้ว แล้วก็มีภาคเสริมออกมาแล้วด้วย ออกทั้งเวอร์ชั่นคอมพิวเตอร์ ออกทั้งเวอร์ชันมือถือเต็มไปหมด
อืม
หรือว่าอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Mighty Number 9
อืม
ไอเกมเนี้ยอย่างที่เรามันเป็นเกมของบิดา Rockman
ครับ
อย่างที่เราอาจจะรู้ข่าวกันว่า Rockman เนี่ย Capcom ทิ้งแหละ ไม่สนละซีรีส์นี้
อืม ลอยแพ
เออ
เพราะว่า
ก็
คน
เซ็งกันไป
คนทำออกไปแล้ว อืม
ก็เลยบิดา Rockman ก็ มีทีมที่สนใจจะทำก็เลยติดต่อกับบิดา Rockman เนี่ยว่ามาทำกันไหม โดยผ่านทาง Kickstarter ก็สำเร็จแบบประสบความสำเร็จท่วมท้นเลย
อืม
ตั้ง goal แค่ 900,000 เหรียญ
ครับ
คนสมทบทุนเนี่ยทะลุไป3ล้าน8
อืมสุดยอด
ใช่ แต่ว่า Mighty Number 9 ยังไม่ออก
อืมก็คือได้ทบครบทุนแล้วแต่ว่าเกมยังทำไม่เสร็จว่างั้น
ใช่ แล้วก็มีคล้ายๆ Mighty Number 9 ก็คือ Unsung Story อันนี้ก็เหมือนกัน แต่เป็นผู้สร้าง
อืม
Final Tactics
อืม อืม
เห็นป่าวว่า Kickstarter แพลตฟอร์มมันก็มีทั้ง indie ทั้งสตูดิโอที่ กึ่งกึ่งใหญ่ ไม่ได้ใหญ่แบบ Ubisoft อย่าง EA อะไรอย่างนั้นนะ
ครับ
ก็เป็นสตูดิโอกลางๆ เล็กๆ อะไรเงี้ยก็เริ่มมาใช้แพลตฟอร์มนี้แหละ
อืมก็เท่าที่ดูก็เหมือนหลังๆพวก ทีมสร้างเกมที่เขาเป็นอยู่กับค่ายใหญ่ๆเนี่ยก็ออกมาแบบเหมือนเอาโปรเจกต์ที่อยู่ในใจตัวเองแต่ว่าเหมือน
ใช่ใช่ใช่
ไม่ผ่านกับทางบริษัทแล้วก็มาขายนี่เพื่อทำขายเองหรือเปล่า
ใช่ ใช่ เพราะว่าสตูดิโอกับ publisher นี่มันแยกกันส่วนบางอย่างที่สตูดิโอคิดอยากทำแต่
อืม Publisher ไม่เอา
publisher ไม่เอาเขาก็มา
อืม
ทำเองแล้วกันอะไรอย่างนี้มาผ่านทางพวกนี้ระดมทุนเอา
อืมอืมอืมโอเคทีนี้หลักการมันมียังไงบ้างครับสมมติแบบเออคนเราไปเห็นแบบโปรเจกต์ที่น่าสนใจ ใน
ครับ
พวก Kickstarter ยกตัวอย่างเนี่ยครับผมคือมันมีหลักการอะไรยังไง
อ่ะ หลักการ Kickstarter นะครับ ก็จะมีก็คือเอาโปรเจกต์มากางดูใช่ไหมมาเอาคลิปเอาอะไรมาวางโฆษณานั่นแหละ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเขาก็จะมีระดับขั้นบันไดในการสมทบทุน
อื
อ่ะเขาอาจจะบอกว่า1เหรียญนะไม่ได้อะไรแต่ได้ชื่อในเครดิตเฉยๆ
ม อืม
10เหรียญ ได้เกม
อืม
อ่ะได้เกมตัวเต็มเมื่อเกมออก15เหรียญได้เอา beta ไปเล่นด้วย
อืม
20เหรียญได้เสื้อ แถมให้อะไรอย่างนี้
อืม อืมอืมอืม
100เหรียญได้กินข้าวกับผู้พัฒนาอะไรก็ว่าไป
<laughs>
<laughs>
อืมโอเคก็คือมี step ในการบริจาคคือใครบริจาคเยอะก็จะได้สิทธิพิเศษนู่นนี่นั่นหรือได้อะไรที่มันพิเศษกว่าคนอื่นอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วก็ถ้ายอดรวมบริจาคถึงเท่าไหร่เขาก็จะตั้ง goal ไว้
อืม
อย่างเช่นยอดรวมสมมติเขาตั้ง goal ไว้ว่า100,000เหรียญก็คือ goal แรกก็คือเกม
ครับ
funded ก็คือได้ ถ้าไม่ถึง
อืม
Kickstarter จะไม่จ่ายเงิน เท่ากับเงินที่คนรูดบัตรไปอ่ะตีกลับเข้าบัญชีทุกคน
อ๋อ อื
ไม่มี transaction นั้นเกิดขึ้น
ม ก็คือเงินจะไปถึงผู้พัฒนาก็ต่อเมื่อโปรเจกต์นี้ผ่าน่
ใช
ในตั้งเป้าที่เป้าตั้งไว้
goal ขั้นแรก ใช่แล้วผู้พัฒนาเขาจะตั้ง goal ขั้นที่สองสามสี่ห้าหกเพื่อ เหมือนอะไรอะดึงดูดคนให้มา ระดมทุนกันมากขึ้น
อื
อย่างเช่น
ม
goal ขั้นที่สองก็จากเกม single player ก็มี multiplayer เพิ่มมา
อ๋อ
goal ขั้นที่สามมี dungeon เพิ่มอะไรก็ว่าไป
อืมอืมอืมก็มีขั้นบันไดอีก
อืม
step หนึ่งเหมือนกัน
ใช่
อืม
อืม
อ่ะ เอาละทีนี้ก็ในเมื่อก็พูดถึงเรื่องการจ่ายตรงจ่ายตังกันแล้วไปแล้วนะครับ ก็มาพูดถึงเรื่อง ประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นมาแล้วครับแอดบู
โอเค
ทีนี้เนี่ยคือ
<laughs>
อย่างที่เห็นกันเนี่ยตอนหลังๆนี่มันมีข่าวบ่อยมาก แล้วก็เป็นข่าวแบบบางทีก็เกิดกับเกมที่มันไม่น่าจะเกิด
ใช่
แถมเกิดหลายที่ด้วยทีเนี้ยจุดเริ่มครับคือไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นก่อนเป็นข่าวหรือเป็นข่าวแล้วถึงมันค่อยค่อยเป็นกระแสขึ้นมาเนี่ยทีนี้อยากจะถามว่า
ใช่
คือประเด็นเนี่ยเกมที่มันมีการโกงแบบ
อืม
แรกๆเลยเนี่ยก่อนที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเกมอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ส่วนมากโกงนะมันก็จะเกิดจากเขาเรียกว่าอะไรเกมเล็กๆก่อน
ครับ
Kickstarter อาจจะระดมทุนแค่20,000เหรียญ
ครับ
ไม่ได้เป็นเกมใหญ่แต่ว่า อย่างหนึ่งที่ Kickstarter ดีคือเขาจะมีอัปเดตมาให้ดูเรื่อยๆ
อืม
เราเข้าหน้าเพจของเกมเนี้ย ผู้พัฒนาก็จะมาอัปเดตให้เราได้แต่บางเกมเนี่ย
อืม
หายไปเลยเป็นปี
คือได้ตังค์แล้วหายไปเลย
เออ ใช่อย่างเช่นตั้งแต่ปี2012
อืม
ปีนี้2014แล้วยังไม่มีข่าวเลยเลยอ้าวคนก็งงดีว่าหายไปไหน
อืม และ
ก็มันจะมีเกมอย่างเช่นผมเอ่ยชื่อไปเลยแล้วกันนะ
ครับ
ก็จะมีอย่างเกม Haunted
อืม
อันเนี้ย อันนี้เป็นข่าวแปลกหน่อย
ครับ
เขาบอกว่าโปรแกรมเมอร์ในสตูดิโอของเขาอะลาออกหมดเลย
อ้าว
อ้าวแล้วทำไง
เออ
แล้วก็ใช้เงินใน Kickstarter หมดไปแล้วด้วย
อ้าว
เออก็ต้องเอาโปรเจกต์เนี้ยไปขายให้กับ Publisher อื่นซึ่งก็ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่า
เออ
เออหรือว่าเกมอะไรดีล่ะ Asylum Playing Card เกมเนี้ยก็คือ หายเงียบไปเลย
อืม
คนสมทบทุนไม่ได้ของ
อืม
ไม่มี อะไรเลย แล้วก็มีคนหนึ่งโมโหมากจะฟ้องร้อง
ครับ
พอฟ้องร้องปุ๊บ โผล่มา ผู้พัฒนาโผล่มาบอกว่า เฮ้ยกำลังทำอยู่
อืม
กำลังดำเนินการอยู่
อืม
กำลังเอาการ์ดเนี่ยไปพิมพ์ในโรงพิมพ์อยู่ติดต่อโรงพิมพ์แล้ว
อืม
แต่ก็ดันมีคนรู้จักกับโรงพิมพ์ที่เขาบอกชื่อ
<laughs>
ไปสืบบอกว่าเฮ้ยโรงพิมพ์ไม่รู้จักคนนี้ใครกันวะ
อืม
จิตรกรที่เป็นคนวาดอาร์ตให้ก็บอกว่าวาดให้แล้วนะแต่ก็ยังไม่เคยได้รับค่าจ้างเลยว่ะ
ครับ อืม
ก็เลยกลายเป็นประเด็นว่า Kickstarter เนี่ย มันเชื่อใจได้หรือเปล่า
อืม
หรือถ้าทำแล้วมัน ลงทุนไปสมทบทุนไปแล้วจะได้เกมจริงหรือเปล่าวะ
อืม
มันไม่มีทางรู้ได้เลยอ่ะ
ก็คือเวลาโกงก็โกงกันดื้อๆนี่แหละได้เงินสมทบทุนแล้วแล้วก็หายไปดื้อๆอย่างนี้เลย
ใช่ หายไป
ไม่
ทีนี้มันก็จะม
ได้อืม
ี disclaimer ของ Kickstarter เขาบอกไว้เองว่า
ครับ
มันเป็นกฎหมายนะที่คุณจะต้อง เอา goal แรกอะ goal แรก deliver ส่งให้กับ คนสมทบทุน
อืม
สามารถฟ้องร้องได้ Kickstarter ก็บอกเองว่าแนะสนับสนุนให้มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นด้วย
แต่คือเขาก็ไม่ได้ฟ้องร้องอะไรให้เราไปฟ้องเองเงี้ยเหรอ
ถูกต้อง Kickstarter เป็นเหมือนเป็นตัวกลางอ่ะ
อา
เหมือนเราทะเลาะกับมาม่าเซเว่นคนขายเซเว่นก็ไม่เกี่ยวไง
<laughs>
ตัวอย่างเท่ไหม
มันก็ แต่คือถ้าพูดถึงจริงๆสมมติเราซื้อมาม่าในเซเว่นอย่างงี้ใช่ปะล่ะ
อืม
เปิดมาม่ามาปุ๊บข้างในไม่มีมาม่า
อืม
มีถ้วยเปล่าอย่างเงี้ย
อืม
เออผมว่าเราฟ้องเซเว่นได้นะจริงๆแล้วอะ
แต่เซเว่นเขาก็ต้องคืนเงินใช่ไหมแล้วเขาค่อยไปไล่เบี้ยกับไอ้นั่นเองใช่ไหม
ใช่แต่คืออันเนี้ยเหมือน
อืม
Kickstarter เขาแบบ
ไม่เกี่ยวชิ่ง
เออไม่เกี่ยวคือไม่รู้ว่าเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นเว็บให้เอาคนโปรเจกต์มาลงเฉยๆ
ลอยลำ
โกงไม่เกี่ยวกับฉันอะไรเงี้ยผมว่า
อืม ใช่ใช่ใช่
เหมือนปัดความรับผิดชอบมากไปนิดนึงนะ
งั้นเราไปดูอีกค่ายหนึ่งของ Steam Early Access
อ่ะครับ
อันนี้ก็มีคดีเหมือนกัน
อ่ะ
อย่างเช่นเกมที่ชื่อว่า Towns อันเนี้ยแอดมินบูประสบ
อืม
โดยตรงเลยเพราะว่าเป็นหนึ่งคนที่ซื้อไปเหมือนกัน
ก็คือโดนกับตัวเองเลย
ใช่
อ่า
ก็ ค่อนข้างน่าเกลียดนะเกมเนี้ย คือมันก็อัปเดตมาสักพักแล้วก็หายไปเหมือนกันเป็นปี
ครับ
แล้วอยู่ดีก็ มาคนผู้พัฒนาก็มาโพสต์ว่า เลิกทำแล้วนะ ดื้อๆอย่างนี้เลย
<laughs> มาโพสต์
เลิกทำแล้วนะ
ใน Steam เนี่ยเหรอ
ใน Steam Early Access แหละ
อา
อัปเดตคือเลิกทำแล้วนะ
ทำงี้เลยเหรอ
อ้าวคนก็ stun เด stun งงงอะไรวะ
เออ เออ
ก็อย่างนี้แหละดื้อๆอย่างนี้เลยว่าเลิกทำแล้วนะ
อืม
อ้าวงงอะไรวะเกิดอะไรขึ้น
แล้วเงินน่ะ
เงินก็ อะไรวะงงง
เออ แล้ว Steam ทำไงครับอย่างเงี้ย
Steam เนี่ยมีนโยบายคือถ้าโกงจริงๆ
อืม
เขาคืนเงินให้เลย
อืม
เขาคืนเงินให้เลยจริงๆ มันเกมเนี้ยยังไม่ถึงที่สุด
อืม
แต่มีอีกเกมหนึ่งเกม Earth Year 2066
อืม
2066 อ่ะ
อ่าครับ
เกมเนี้ยก็มาโฆษณาใน Steam ว่าเป็นเกม First Person ในยุคอนาคต
ครับ
ก็กระแสตอนแรกก็กึ่งๆนะกลางๆ
ครับ
คนก็ซื้อไป
อืม
Early Access ก็คือก็ลองเล่นดู คนทุกอย่างก็บอกว่า เฮ้ย อะไรวะ เกม beta ก็จริง แต่มีฉากเดียวให้เล่น
อืม อืม
ซึ่งฉากนั้นก็คือเป็นเหมือนทุ่งร้างๆ มีหุ่นยนต์ให้ยิงตัวหนึ่ง
<chuckles>
แล้วก็ฉากก็กราฟิกแบบกากๆ
ครับ
เออ อะไรวะ แล้วสืบไปสืบมาก็คือเหมือนเป็นการโกงจริงๆนะ เพราะว่าคนผู้พัฒนาไม่ตอบเลยเลย เงียบไปเลย ได้เงินแล้วหาย
อืม
อันเนี้ยเป็นเกมที่เรียกว่าอะไรล่ะ เขาสืบสวนจนสุดแล้ว Steam สืบสวนจนสุดแล้ว
ครับ
คือสรุปคือเขาโกงจริง
อืม
ผู้พัฒนาเอาเกมมาลงแล้วชิ่งจริง
ก็คือทำเกมกากๆมาเกมนึง
ใช่ เอามาลง Early Access
เอามาไล่ ระดมทุนนั่นปุ๊บแล้วก็เอา beta มาให้ลองเล่นคือมี
ใช่
beta จริงแต่เป็น beta กากๆอะไรก็ไม่รู้
ใช่ ไม่รู้จะเรียกว่า beta อะไรหรือเปล่านะ
แล้วก็หายไปเลย
<laughs>
<chuckles>
ทีเนี้ย Steam ก็เลยทำการคืนเงินให้เลย
อืม
ตอนแรกเขาตัดเกมนี้ออกจาก Steam ก่อน
ครับ
แล้วก็คืนเงินให้กับคนที่ซื้อไปทุกคน
ถ้าอย่างนี้จะพูดถึงความ safe ก็ถ้าเราไปกับใน Steam Early Access นี่ก็น่าจะ safe กว่าของ Kickstarter หรือเปล่าครับ
จริงๆก็ใช่อยู่แล้ว
แต่แต่
เพราะว่าของ Steam Early Access เนี่ยมันอย่างน้อยมันต้องมี
อืม
beta ให้เล่นแต่ว่า
อืม
Kickstarter เนี่ยมันคือขายฝันเลยไง
ก็คือเริ่มจากศูนย์เลย
ใช่
อืม
กลางโปรเจกต์กันเลยอะไรอย่างนั้น
อืมอืมอืม
ซึ่ง Early Access อ่ะเออพูดผิด Kickstarter อ่ะบางอันก็ถึงขนาดยังไม่มีทีมพัฒนาเลยนะ
ครับ
เออ ยังไม่มีทีมยังไม่มีคนเลย
อืม
บอกว่าถ้าสมมุติระดมทุน100,000จะเริ่มพัฒนา ระดมทุน150,000จะจ้าง artist คนนั้นมาทำ ลงทุน 200,000จะจ้าง
อืม
music คนนั้นมาทำ บอกชื่อนะว่าใคร
อืม
เออ
อืมอืมอืม
เท่ากับมันขายฝันจริงๆไง
อืม
อืม
อืมถ้าอย่างนี้ก็เป็นเหมือน ไม่รู้ดิมัดตัวเองมากไปหรือเปล่าหรือบางทีบางคนมันก็ทำแบบเหมือนขอตังค์แบบน่าเกลียดเกินไปอ่ะ
ใช่ อืม
อืม
สาเหตุที่มันเกิดอย่างนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
Early Access พูดผิด Kickstarter เนี่ย
อืม
คนที่เอามาลงเนี่ยเขากลัวว่าจะไม่ผ่านไง ก็เลยตั้งโกต่ำมาก
อืม อืมครับ
เขากลัวอย่างเช่นทุนของเกมเนี่ยมันควรจะอยู่ที่200,000ในการพัฒนาให้เสร็จ อันนี้ผมเมคตัวเลขขึ้นมานะ
อ่า ครับ
แต่ว่าเฮ้ย200,000มันจะเยอะไปปะวะ เดี๋ยวคนมาระดมทุนไม่ถึงอ่ะใส่ไป
กลัวไม่ถึงเป้า
50,000พอ
อืม
แล้วมารอให้คนมันโกที่3โกที่4ถึงจะถึงไง
อืม
เพราะว่าเขากลัวว่าเออเดี๋ยวมันจะไม่ถึง ก็เลยตั้งต่ำมาก
อืม
แล้วบางที คนระดมทุนแค่50,000
อืม
เออจริงมันไม่เท่ากับเงินที่พัฒนาได้จริงๆอืม
อืมคือไม่พอ
ใช่แล้วก็เกิด อาการเงินหมดพัฒนาไม่เสร็จ เออ
อืม ก็เป็นข้อเสียนะจริงๆแล้ว
ใช่
คือคนไปใช้แหล่งศูนย์กลางจริงๆ Kickstarter ก็ไม่ได้ผิดหรอกเขาทำแหล่งศูนย์รวมเอาไว้ให้คนมาแบบเสนอโปรเจกต์
จริงๆคอนเซปต์มันดีมากเลยนะ
อืม
มันทำให้เกม indie ที่แบบ ไม่มีทางเกิดได้บางเกมอ่ะอย่าง Shadowrun นี้ไม่มีทางเกิดได้อ่ะ
ครับ
เออแล้วอยู่ดี คอนเซปต์มัน work ไงเออแล้วก็ทำได้จริง
อืม
อืม
อืมอืม ถ้าเป็นของ Kickstarter จะเรียกว่า back งี้ใช่ไหมครับผม
ครับผม
แอดบูเคยไป back โปรเจกต์ไหนแล้วได้ปรับสำเร็จมาให้ได้เล่นมีบ้างไหมครับ
สำเร็จที่ได้เล่น
ครับ
มีแต่เป็น beta ครับผมยังไม่เคยเจอ <laughs> ผมยังไม่เจอเกมเต็มเลย
อันนี้เป็นคำตอบที่ค่อนข้างน่ากลัวมากนะครับเลยสำหรับใครที่จะไป
เออ
back นะครับเสียเงินให้กับ Kickstarter นะครับผม
ใช่ผมก็ back ไปเป็น10เหมือนกันนะแต่ว่าก็
อืม
ยังไม่มาสักอัน
<laughs> แล้วอย่างของ Early Access เนี่ยครับ
อ๋อเรเซนี่เยอะละเยอะละมีหลายตัวละ
อืม
อย่างที่ผมประทับใจมากเลยคือเกม Godus
อืมครับ
อันนี้แบบโหเป็น Early Access เป็น Beta ที่น่าเล่นมาก
อันนี้ผมก็ซื้อมาเหมือนกัน
ใช่เอามาดองไว้
แต่ซื้อมาแค่เหรียญสองเหรียญนะผมจำไม่ผิดนะ
<laughs>
<laughs> ใน bundle ไหนสักที่หนึ่งอะผมก็จำไม่ได้แหละ
อืม อืมก็หักหลังหักกันเข้าไป
อืม อืมอ่ะโอเค ทีนี้คือทางออก อย่างของ Steam Early Access ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า Steam เขาจะช่วย support กับ User ให้กับพวกเรา
ถ้าเรื่องมัน final แล้วนะว่ามันโกงจริง
อืมก็คือจะไป fight ให้เรานั่นเอง
ๆอืม
แต่ถ้าเป็นของ Kickstarter ก็เงินใครเงินมันก็ไป fight กันเอาเองงี้ใช่ไหมครับ
ไปฟ้องกันแล้วมันมีจุดอ่อนอย่างหนึ่งนะสำหรับคนไทย
อืม ครับ ครับ
คือมันศาลมันเกิดในอเมริกามันเรื่องในอเมริกา
อืมนั่นน่ะสิ
เออแล้วมันจะครอบคลุมเราไหมอ่ะอันนี้
กำลังจะพูดอยู่พอดีเลยจะไปฟ้องใครฟ้องที่ไหน
เออ เออหรือเขาฟ้องเขารวมตัวกันฟ้องแล้วตูจะเกี่ยวไหมเนี่ย
อืม นั่นน่ะสิเขาคงล่ารายชื่อเราไม่ได้มั้งถ้าจะไปเนี่ยอืม
เออ อะไรอย่างนั้นอืม
เป็นเรื่องที่น่ากลัวไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะสมมติ คน back อยู่ญี่ปุ่นเงี้ย
อืมแล้วจะไปเออ
คน back อยู่รัสเซียอยู่ยูเครนอยู่ยูโกสลาเวียผมก็พูดไปเรื่อยนะครับคือ
อยู่เกาะมาลีอะไรเงี้ย
เออเออเอออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็คืออยู่ไกลอะเอาง่ายๆคือไม่ได้อยู่ในที่ที่เขาฟ้องกันเงี้ยแล้ว back ไปแบบบางทีแบบ300เหรียญ1,000เหรียญเงี้ย
โหเป็นพันเลยเหรอ
มันไม่เผื่อแบบบางโปรเจกต์เอาเยอะอะไรอย่างงี้ไงแล้วโอ้โหแบบเป็นเศรษฐีดูไบอะไรเงี้ยอยากเล่นเกมนี้มากเงี้ยจัดไป back ไป 1,000อยากเอาเซตใหญ่
อืม อืม เออเออ ดู ดูไบตอนนี้อย่าเพิ่งกล่าวถึงนะครับอันตราย
ได้มา ผมหมายถึงแบบเศรษฐีคนอาหรับอะไรอย่างงี้เจ้าของบ่อน้ำมันอะไรอย่างงี้ผม
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเพจเราจะโดนปิดนะครับ
เออๆผมไม่ได้หมายถึงเศรษฐี
<laughs>
ตึ๊ดนะครับ โอเค
อืม
นั่นแหละครับ คือเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง ไม่รู้ดิ ผมว่า Kickstarter น่าจะมีทางออกให้กับเรื่องนี้สักหน่อยอ่ะ
อืมไม่งั้นมันก็จะมีคดีอย่างนี้มาเรื่อยๆไงเพราะว่ามันเป็นช่องทางที่ง่ายง่ายกว่าสมัยก่อนมาก
คือยิ่ง มัน ใช่ มันจะทำให้
แล้วมันก็ไม่ safe เลย อืม
คือเสี่ยงในทุกๆบาทที่เราจะลงไปอ่ะ
ใช่เหมือนเราเป็นธนาคารแล้วก็มีคนมาขอกู้อ่ะ
เสี่ยงมาก
แต่ว่าไม่มีทางออกว่าถ้าจ่ายเงินแล้ว กู้ไม่จ่ายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็เป็นแบงค์ว่างเปล่า
น่ากลัว น่ากลัวมากสำหรับ Kickstarter นะครับผม
ครับ
สำหรับตัวผมเองเนี่ยบอกตรงๆว่า โล่งใจที่ไม่เคยไป back อะไรนะครับ คือเห็นโปรเจกต์น่าสนใจเยอะมาก
อืม
อย่าง ของ Mighty Number 9 อ่ะ เป็นเกมที่ผมอยากเล่น
อืม
โอเค เพราะว่าผมก็เป็นแฟนคนหนึ่งของ Rockman เหมือนกัน แต่ผมก็ไม่ได้ back ไป เพราะว่าผม
รอซื้อตัวเต็มว่างั้น
ใช่ คือแต่ถ้าเกิดออกมาผมสนับสนุนแน่ คือผมไม่กล้าซื้ออากาศ
อืม
ผมเชื่อว่าแฟนเพจหลายๆคนจะเป็นแบบผม คือไม่กล้าซื้อไม่กล้าเสี่ยง เพราะไม่รู้ว่าเสียตังค์ไปเนี่ย เหมือนเอาเงินไปจม
อืม
เราไม่รู้ว่าจะได้มาเมื่อไหร่ ถ้าเกิดแบบซื้อปุ๊บได้เล่นเลยเงี้ย รู้สึกสบายใจ เสียตังค์ไปได้รู้แล้วว่าจะต้องเล่นอะไร เหมือนพวก pre-order เงี้ยครับ
อืม
ผมก็ไม่ค่อยกล้า pre-order เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าบางทีแบบเกมแบบเลื่อน เอาไปปรับปรุงกราฟิก อย่างตอนนี้ที่เป็นอยู่อย่าง Watch Dogs เงี้ย ยกตัวอย่างเกมที่ไม่ใช่ indie สักนิดนึงนะครับ
เลื่อนนานเลย
คือคน pre-order กันตั้งแต่ปีแล้วนู่นนะครับ เลื่อนมาต้นเป็นต้นปี
อืม
อันนี้เลื่อนไปทีกลางปี แถมมีปรับนู่นนี่นั่นไปอีกตั้งเยอะอย่างเงี้ย ผมว่า เสี่ยงกับ
อืม
ทุกๆบาทที่เราลงไปเหมือนกันนะ
แต่นั่นคือยังเป็น publisher ใหญ่นะ
ใช่ อันนั้นยัง
แล้วคิดดูถ้าเป็นเกม indie เล็กๆอ้าวหายแล้วหายเลย อืม
โอเค ก็ อย่างที่รู้กันนะครับว่าตอนนี้คือมันจริงๆ นอกจาก Kickstarter กับ Steam Early Access เนี่ยมันมีที่อื่นอีกด้วยนะครับก็เคยเห็นเหมือนกัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกมนะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของพวกอย่างอื่นที่มันทำ แกดเจิต ทำ equipment แปลกๆ น่าสนใจทั้งหลาย ทำการ์ดเกม ทำบอร์ดเกมที่มันแบบดูดีๆ อะไรเงี้ย ก็เช็คกันดีๆนะครับผม
อย่างเช่นอีกการหนึ่งที่น่าสนใจก็เป็นเว็บ Indiegogo นะครับ
ครับ
Indiegogo ก็น่าสนใจเหมือนกัน
อันนี้ก็เฉพาะทางเลย
อันนั้น ใช่
อันนี้เคยมีประเด็นเกิดขึ้นไหมครับสำหรับ Indiegogo นี้
มันมีทุกอันแหละ
<laughs> มีทุกที่นะ
<laughs> จะแต่ว่า Kickstarter มันทำหลังๆมันดังออกไงแล้วก็มันเน้นที่เกมไงมันอยู่ในแวดวงของเรา Indiegogo นี่มัน gadget มันอะไรมันกระจายไปหมดเลย
ครับ
Kickstarter นี่มันเน้นเกมหน่อย
โอเค สุดท้ายนี้นะครับ แอดบูมีอะไรแนะนำของกับไปกับ แฟนเพจบ้างไหมครับ เกี่ยวกับพวก Early Access กับ Crowdfunding ทั้งหลาย
ครับก็คงไม่มีอะไรแนะนำมากไปกว่าดูดีๆ ก่อนจะทำอะไรการลงทุนมีความเสี่ยง
ครับ
โปรดศึกษากฎหมายให้เรียบร้อยไม่ใช่
แต่ dialogue มันคุณ
ไม่ใช่กองทุน ไม่ใช่ประกันชีวิต
อ๋อ อ่ะ โอเค
โอเคก็ดูดีๆครับดูอันที่น่าเชื่อถืออันที่แบบโดนๆจริงๆไม่ใช่แบบผมแบกเขาไปมั่วไปหมดนะ
ยอมรับครับว่าคือผมอะเป็น member อยู่ใน Kickstarter เหมือนกัน เดี๋ยวก็มีเด้งมาแล้วว่า AdBlue ไป back โปรเจกต์นี้ ปุ๊บปุ๊บไป back โปรเจกต์นี้
แบ็ค
คือ ไม่เข็ดอะเอาง่ายๆ
แต่ก็ไม่เคยได้เล่นสักอันนะตอนนี้ก็มี beta มาให้เล่นสักสองอันนะ <laughs> ที่เหลือ
<laughs> ที่เหลือปีไหนก็ไม่รู้
เออ
อ่ะนะครับ
รอไป
สำหรับผมนะครับ สั้นๆง่ายๆนะครับ เงินอยู่ในมือคุณครับ ก็ไม่มาบังคับนะครับ คิดให้ดี นะครับก่อนที่จะไปนะ
เออ
เสียตังค์ให้กับโปรเจกต์ขายฝัน ซึ่งจริงไม่จริงก็ไม่รู้ หลอกไม่หลอกก็ไม่รู้ เสร็จเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
แหมบางทีเราก็กลัวไงไม่ช่วย back เดี๋ยวมันไม่ผ่านนะก็อยากเล่นนะ
อ๋อ แต่ถ้าเกิดมันแย่เข้าไปเนี่ย
ก็เจ็บจุง
ใช่ คือเรื่องพวกนี้ครับ มีแต่เจ็บกับเสมอตัว เลือกเอาครับ
อืม
<laughs> โห
เฮ้ย
คมอ่ะ โคตรคมอ่ะ
โอ้ คำคมวันนี้
<laughs> อ่ะ เอาละครับ ก็นั่นแหละครับ ก็สำหรับ Kickstarter แล้วก็พวก Early Access ทั้งหลายนะครับ ก็มันมีทั้งเรื่องโกง เรื่องดีไม่ดีก็เลือกดูกันดีๆแล้วกันนะครับผม
อืมก็เลือกอันที่อยากได้จริงๆแล้วก็น่าเชื่อถือนะครับก็ลองดู
ก็ ใช่ต้องเช็คดีๆว่าเป็นทีมอะไรมาจากใครนะฮะ ถือไม่ใช่ว่าเป็นใครไม่รู้ไก่กาก็ไปสนับสนุนเขามันก็
อืม
นะเสี่ยงกับกระเป๋าตังค์ของเราเอง
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ โอเคนะครับ ก็สำหรับเทปที่4นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับประเด็นในเกี่ยวของเรื่องของการโกง เรื่องของการ crowdfunding แล้วก็เรื่องของ early access ทั้งหลายนะครับผม
ครับผม
ในเทปที่4นี้ผมนะครับ @indieros แล้วก็ @boo
ครับผม
ก็ขอลาไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผม
ครับฝันดีครับ
สวัสดีครับ